สวัสดีครับ พรีวิวฟุตบอลกับไปดูบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีกเป็นนัดที่ แปด นะครับ คู่วันนี้จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างอัลอาลีปะทะกับอัลอาติฟักซึ่งจะเตะกันในคืนวันเสาร์นี้ในเวลาตีหนึ่งของประเทศไทยในสนามเหย้าของอัลอาลีสนามปรินซ์อับดุลลาอัลฟาไซสเตเดียมความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านอัลอาลีนะครับเป็นช่วงหนักของทีมอัลอาลีอย่างแท้จริงครับไล่ตั้งแต่แพ้อัลฟาเตแบบช็อกโลกไป ห้า ประตูต่อหนึ่งแม้แมตช์ต่อมาจะชนะมามืดอัลเทวันไปได้ก็ตามแต่ก็ชนะไปได้อย่างรากเลือดครับแต่ก็ต้องมาแพ้อัลนาเซอร์ในบอลลีกนัดที่แล้ว แล้ววันนี้ต้องมาเจออัลอาติฟาที่มีเกมรุกที่น่ากลัว และนัดหน้าก็มีอัลอิติฮัดและอัลเวดาต่อด้วยอัลฮิลาลซึ่งเท่ากับว่านัดนี้ยังไงต้องชนะเสมอไม่ปลอดภัยยิ่งเล่นในบ้านตัวเองด้วยทำให้สถานการณ์บีบให้มัตเทียสเจเซอร์ยังไงต้องบุกและน่ากลัวว่ากองหลังเหมือนจะเสียประตูง่ายเพราะขนาดคิงส์คัพยังโดนทีมจากดิวิชั่นหนึ่งยิงถึงสองประตูและถ้าแพ้คาบ้านในสถานการณ์นี้ตำแหน่งผู้จัดการทีมก็น่าจะเริ่มสั่นคลอนครับความพร้อมของฝั่งทีมเยือนอัลอิติฟากสถานการณ์ในลีกตอนนี้ทีมม้าเขียวอัลอิติฟากผ่านไปเจ็ดนัดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดที่แพ้ก็แพ้อัลฮิลาลซึ่งเป็นทีมใหญ่นั่นก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้ครับแต่ถ้ามองให้ลึกๆจุดอ่อนของอัลอิติฟากนั้นจะอยู่ที่เรื่องของเกมรับเพราะพร้อมที่จะเสียประตูได้ทุกเมื่อถ้าไม่นับถ้วยคิงส์คัพคือที่มีแมตช์ที่ชนะอัลฮาเซมที่ทำได้คลีนชีทนอกนั้นเสียประตูทุกนัดครับโดยเฉพาะนัดที่แล้วทีมอัลอาไทซึ่งมีเกมรุกที่แย่มากๆในลีกหกนัดยิงได้แค่สามประตูแต่ยิงอัลติฟากนัดเดียวได้ถึงสามลูกครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สตีเฟนเจอราร์ดผู้จัดการทีมต้องระวังอัลอาลีซึ่งถือว่าเป็นทีมที่มีเกมรุกน่ากลัวถ้าพลาดอาจถึงขั้นแพ้ได้เลยนะครับ Head to Head นะครับและสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองทีมครับคู่นี้เจอกันมาสิบสี่ครั้งหลังสุดอัลอาลีชนะไปเก้าครั้งอัลอาติฟากชนะไปห้าครั้งไม่มีเสมอเลยครับสถิติในบ้านของอัลอาลีชนะรวดสี่นัดแต่สถิติการเยือนของอัลอาติฟากสามครั้งชนะสองแพ้หนึ่งคู่นี้เสียประตูเยอะก็จริงแต่ค่าเฉลี่ยของอัลอาลีดีกว่านิดนึงครับเสีย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลูกต่อนัดอัลอาติฟากเสียนัดละหนึ่งประตูครับอัลอาลียิงประตูในบ้านได้ทุกนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมครับเริ่มต้นที่อัลอาลีครับแน่นอนครับก็ต้องเป็นริยัดมาเรสคนนี้ซึ่งมีฟอร์มดีที่สุดในทีมในขณะนี้ไม่ว่าจะยืนปีกหรือกองหน้าเขาก็มีส่วนในการทำประตูได้เสมอเชื่อว่าวันนี้เขาจะถูกจับไปให้ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าอีกครั้งหนึ่งครับด้วยความเร็วและสัญชาตญาณในการยิงประตูของเขาวันนี้น่าจะมีสกอร์มาฝากกองเชียร์อัลอาลีกันสักลูกนะครับอย่างต่ำฝั่งของทีมอัลอาติฟากครับมุสเซมเดโบเล่กองหน้าที่ย้ายมาฟรีๆจากโอลิมปิกลียงในฤดูกาลนี้มีฟอร์มที่ดีมากครับเขากดไปแล้วแปดประตูจากเจ็ดนัดในทุกรายการที่ลงเล่นและแอสซิสต์หนึ่งครั้งสามนัดหลังสุดเขายิงประตูทุกนัดครับซึ่งน่าเสียดายในนัดที่อัลอาติฟากแพ้อัลฮิลาลถ้าวันนั้นเขาอยู่ในทีมก็อาจจะไม่แพ้ก็ได้ครับเป็นเกมเดียวที่เขาพลาดไม่ได้ลงเล่นเนื่องจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงเล่นในวันนี้นะครับ ทีมอัลอาลีแม้ฟอร์มส่วนตัวของนักเตะหลายคนในทีมจะไม่ค่อยดีนัก แต่นักเตะที่ฟอร์มดีและแบกทีมได้เสมอนั้นนี้จะลองหมุนเวียนนักเตะที่ฟอร์มไม่ดีไปพักบ้างครับ แต่น่าจะยังคงใช้แผนเดิมครับ ก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในตำแหน่งผู้รักษาประตูแม้เอดูอาร์เมนดี้จะเสียประตูทุกนัด แต่เขาก็คือคนที่ดีที่สุดครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูในตอนนี้ กองหลัง สี่ คนจะมีดิเมลาและอีบาเนส ยืนคู่ตรงกลาง โดยแบ็คขวาจะเป็นอิสมาจาสลีและแบ็คซ้ายจะเป็นหน้าที่ของบัสซัมอาอูไลจีที่ได้ลงเล่นครึ่งแมตช์ในบอลคิงส์คัพนะครับ กองกลางตัวรับ สอง คนจะเป็นโมฮัมหมัดอัลมาจาฮัสและแฟรงค์เคซี่ที่ได้พักในครึ่งหลังคิงส์คัพที่จะมาจับคู่กันในแมตช์นี้ครับ กองกลางตัวรุก สาม คนครับจะมีกาบี้เวกาซึ่งฟอร์มยังไม่แน่นอนนะและอาจจะต้องนั่งสำรองไปก่อน และใช้แม็กซิแมงยืนเป็นปีกซ้าย โดยใช้ฟิลาอัลบูไลคาที่ยิงเบิ้ลสองลูกคิงส์คัพยืนเป็นปีกขวาครับ โดยมีเฟอร์มิโนยืนตรงกลางเป็นตัวรุกหรือว่าเป็นหน้าต่ำครับกองหน้าตัวเป้าที่ใช้ในแผนกับอาร์นาเซอร์ค่อนข้างจะ work เมื่อริยาดมาเรสยืนเป็นกองหน้าเป้า ยิงหนึ่งและจ่ายหนึ่งในนั้นนั้นและในคิงส์คัพเขาไม่ได้เล่นพักมาอย่างเต็มที่ครับ คาดว่าวันนี้น่าจะยังคงมาเป็นมาเลสที่ยืนในตำแหน่งนี้เหมือนเดิมครับ มาทั้งฝั่งของทีมอัลอิติฟากครับในช่วงหลังนี้ตั้งแต่ไวนานุ่มเข้ามาในทีมสตีเฟนเจอราร์ดมักจะใช้แผน สี่ สาม สาม ด้วยการที่แผนนี้ทีมชนะมาตลอด มีเกมรุกที่ยิงประตูได้เยอะขึ้นสำหรับผู้รักษาประตูตัวจริงก็คงต้องเป็นเปาโลวิกเตอร์กองหลัง สี่ คนโดยแบ็คขวานั้นเล่นได้หลายคนครับ แต่คิดว่าจะใช้ราดี้อาโอไตบี้อีก สาม คนที่ลงเล่นในลีกประจำในตำแหน่งเซนเตอร์ สอง คนได้ยืนคู่กันมาตลอดทุกนัดจะใช้แจ็คเฮนรี่และอับดุลลาคาทิฟแบ็คซ้ายคืออับดันอัลซามรานีกองกลาง สาม คนคือเฮนเดอร์สันเวดานุมและอาร์ซี่สามคนที่ยืนตรงกลาง ลงตัวที่สุดครับสำหรับตำแหน่งนี้สามประสานในแดนหน้าปีกขวาจะใช้โรบินโคชันทางปีกซ้ายจะเป็นเดนบาไรเกรซึ่งตรงกลางคือดาวซัลโวประจำทีมนั่นคือมุสซาเดมเบเล่ครับทัศนะนะครับแอดมินนั้นมองว่าเป็นทีมบุกดีทั้งคู่ยิงกันเยอะสถิติเก่าอัลอาลีคมกว่านิดนึงครับจะให้อัลอาลีชนะไปสี่ประตูต่อสามส่วนแอดมินต่อคิดว่านะครับอัลอาติฟักน่าจะเอาชนะไปได้นะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับแต่สกอร์เท่าไหร่เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับไม่น่าจะยิงขาดกันเยอะอาจจะเป็นสามประตูต่อสี่นะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ที่เอามาฝากกันผมฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับไปดูบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีกแล้วเราจะมีคู่ไหนมาฝากกันรอติดตามรับชมรับฟังกันอีกครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ